Deepal Maxtech อุดรธานีสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านสู่ Deepal Maxtech อุดรธานีกับคันนี้ครับ LO7 ครับเป็นรถเก๋งซีดานนะครับแล้วก็เป็นไฟฟ้า 100% สมรรถนะสูงครับการออกแบบตัวรถอย่างที่คุณลูกค้าเห็นในคลิปวิดีโอนะครับมีการเก็บรายละเอียดแล้วก็มีความสปอร์ตของตัวรถนะครับซึ่งมีตัวรถที่มีมิติความยาวมากถึง 4,820 มิลลิเมตรครับระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,900 มิลลิเมตรนะครับและสมรรถนะสูงอย่างไรคือคันนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึง 258 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตร ค่าอากาศพลศาสตร์ค่า CD อยู่ที่ 0.23 เท่านั้นนะครับและด้านท้ายรถจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับติดตั้งตัวสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมกับตัวไฟท้ายแบบยาวนะครับพร้อมกับมีระบบเปิดปิด ประตูท้ายแบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า แบบนี้เลยครับ ความจุสัมภาระท้ายจะมีกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับอยู่ที่329 ลิตรครับและที่สำคัญจะมีที่จุสัมภาระอยู่บริเวณด้านหน้าฝากระโปรงหน้าอีกชุดด้วยนะครับเรื่องของการที่มีการแสดงผลกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้แล้ว4จุดนะครับ การชาร์จไฟนะครับสำหรับคันนี้นะครับสามารถรองรับการชาร์จ DC ได้สูงสุดถึง87 กิโลวัตต์นะครับสามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดถึง87 กิโลวัตต์และที่สำคัญชาร์จ1ครั้งวิ่งได้ทั้งหมด540 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับซึ่งสถานะของการชาร์จแล้วนะครับก็คือจะเสียค่าไฟในหน่วยไฟบ้านก็คือประมาณ 3.5 บาท ก็คือ234 บาทต่อการชาร์จ1ครั้งแลกกับ540 กิโลเมตรครับ พอเป็นไฟฟ้า 100% ครับด้านบนเราเห็นหลังคาด้านบนนะครับจะรู้สึกว่าเหมือนหลังคาคุ้นเคยทั่วไปแต่พอเราเข้าไปด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ
ในที่สุดคุณก็มา ฉันคือดีพอล
ด้านบนจะเป็นหลังคามูนรูฟหรูๆแบบนี้เลยครับคุณลูกค้า
พาคนน่ารักและฉลาดหลักแหลมอย่างฉันไปรู้จักเหล่าเพื่อนๆของคุณหน่อยสิคะ
ขนาด 1.9ตารางเมตรนะครับคุณลูกค้า มีความสวยงามสปอร์ตของตัวรถเป็นอย่างมากแล้วก็เรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับมีการเก็บรายละเอียดแล้วก็เป็นวัสดุ soft touch นะครับตัวเบาะนั่งก็จะมีเรื่องของเป่าลมเย็นทั้งพนักพิงด้านหลังแล้วก็เบาะด้านล่างนะครับโดยที่ ตำแหน่งของเบาะปรับไฟฟ้าของ LO7 นะครับจะปรับได้ทั้งหมดนะครับเป็น8ทิศทางนะครับเพราะว่าเราจะสามารถยกเบาะด้านหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็เลื่อนหลังเลื่อนหน้าเป็น2ครับ ยกเบาะด้านหน้านะครับ ลงเบาะด้านหน้าเป็น3และ4นะครับและยกเบาะขึ้นไปข้างบนแบบนี้ เป็น5และ6และพนักเอนด้านหลัง เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเอนหน้าเอนหลังคือ7และ8นะครับ หน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้วนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 10.2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวรถนะครับ หน้าจอกลางนะครับ ขออนุญาตแก้ไขขนาด 14.6 นิ้วนะครับ และมี wireless charge ตรงด้านนี้ปล่อยได้ 40 วัตต์นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ ที่สำคัญคันนี้นะครับ นอกเหนือจากความสปอร์ตนะครับ ยังมีระบบปฏิบัติการที่ติดมือแบบนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ การแสดงผลกล้องรอบคันก็เป็นสถานะของภาพเป็น Full HD นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับจตุพลจะบอกคุณลูกค้าว่าใน LO7 เป็นรถเก๋งนะครับ ดีไซน์สปอร์ตและเป็นไฟฟ้า 100%มีความหรูหราของตัวรถแบบนี้ในคลิปวิดีโอสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่รู้จัก LO7 นะครับ สามารถติดตามเพจของช่องจตุพลได้เลยนะครับ เพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับ Deepal และด้านหลังนะครับจะมีปุ่มของ ฟังก์ชันที่สามารถปรับลมแอร์จากด้านหลังได้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับทำได้ทั้งหมดนะครับ และหน้าจอกลางตรงด้านนี้ครับ นอกเหนือจากฟังก์ชันตรงด้านนี้แล้วยังมีอีกหลายฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ ระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เยอะแยะอีกมากมายเลยครับ ซึ่งต้องเรียนแจ้งว่าในคลิปวิดีโอนี้ลูกค้าอาจจะดูไปไม่หมด แต่ว่าถ้ากดติดตามช่องนี้ไว้จตุพลนะครับ จะพาลงรายละเอียด LO7 เพิ่มเติมไปอีกนะครับ เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้รู้จัก Deepal มากขึ้น และสำหรับคนที่ใช้รถจะได้รู้ว่าออปชันแต่ละคันมีอะไรบ้างนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งสักคัน ต้องการสมรรถนะสูงและมีความประหยัด ซึ่งราคาคันนี้ไม่แพงเลยครับ ราคาเพียง 1,329,000 บาท ยังไม่ได้ลงรายละเอียดแคมเปญพิเศษนะครับ ยังไงขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิป เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปจะพาลงรายละเอียดเรื่องของสมรรถนะและรายละเอียดของออปชันต่างๆ ของตัวรถว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าต้องบอกว่าเยอะมากๆจริง ๆ ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นรีวิวสั้นของ LO7 เบาๆก่อนนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ